Get any closer.
โอเคครับกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับเกม Apollo นะครับแล้วก็วันนี้ขอซื้อ bet สามเอ่อ bet สี่สิบนะครับหรือว่าไม้ สามพัน นะครับผมนะขอเร็วๆเลยนะเปิดคลิปมาเร็วนะครับผมเราก็ต้องไปแบบไวๆนะครับมาไวไปไวไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะครับ scatter อ่าห้าตัวนะครับผมก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมไม่ชอบที่สุดนะครับในค่าย พี จี นะ คนดูบอกว่าเออพี่เมงครับลองเล่นเกมที่พี่ไม่ชอบที่สุดหน่อยนะครับผมก็ในไลฟ์สดผมอาจไม่ได้เล่นให้นะครับแต่ว่าในนี้ก็มาลองดูนะครับก็ตอนแรกผม bet เล่นๆก่อนนะครับอ่ามันก็เออมาดีนะ bet เล่นก็มาดีนะครับผม ก็ลอยเลยไม่ใช่ลอยดิเลยลองซื้อนะครับ ลองซื้อด้วยทุน เก้าพัน บาทนี่แหละอ่ะซื้อจนกว่าจะหมดนะลองอัดคลิปซื้อนะครับถ้าแตกก็ได้คลิปลงแค่นั้นแหละนะครับ โอเคครับอย่าลืมนะครับวันนี้ผมมาด้วยทุน เก้าพัน นะครับขอออกไปสัก สองสามหมื่นก็พอแล้วนะ ก็ว่าวรัวๆเลยเนาะ โอเคครับวันนี้ก็แหกปากมาเยอะนะครับทั้งไลฟ์สดทั้งอะไรนะก็ไม่เป็นไรครับผมสู้นะครับเป็นคนสู้ตายสู้ชีวิตอยู่แล้วนะครับ โอเคสวยครับได้มงกุฎหรือเปล่าขอมงกุฎได้ไหมอ้าว A แถวสองโอเคครับได้ K ด้วยนะครับลุ้น Q แถวสองนะเราจะได้ Q แถวสองหรือเปล่านะครับถ้า Q แถวสองมามีโอกาสแตกนะครับอ่ะไม่เป็นไร Q แถวสองขอร้องเพื่อน โอเคสวยเจ็ดร้อยยี่นะครับเปลี่ยนเป็น J ได้ไหมล่ะ เฮ้ยโอ้ยดี สวยครับ เก้าพัน นะดู ถ้าเปลี่ยนเป็น Y ตัวเหมือนกันหมดนะมึงอุ้ยมงกุฎดูดอกนี้คนดู หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับผมโอ้โห เฮ้ย โอ้แต่ว่าดอกเปลี่ยนเป็น Y นี่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อ่ะไม่รู้จะแตกไหมนะเอ้ยไม่รู้ดิไม่ใช่ไม่รู้จะแตกไหมมันแตกไปแล้วนะครับ เออ แตกเฉย ซื้อแค่ สามพัน นะครับแตกมาจะ สองหมื่น แล้วนะครับตีตีไป สองหมื่น นะครับปัดเศษขึ้นไปเลยนะเรายังเหลืออีกตั้งห้าหมุนนะครับตอนนี้ เอาดิมาดิครับ ขอให้ได้ขอให้โดน ก็เกมนี้เป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นนะเล่นอยู่รอบเดียวนะครับเวลาผมไลฟ์สดหรือว่าเวลาไหนนะเป็นเกมที่ไม่ชอบมากเลยนะครับซื้อไปไม่เคยแตกนะมันจะคล้ายๆเกมมาจองเบนะครับผมนะก็คือสะสมตัวคูณ อ่าใน scatter นะหรือว่า free spin นะครับแล้วก็พอเริ่ม bet ใหม่นะก็จะไปตัวคูณตัวเดิมนะครับกลับไปตัวคูณแรกนะครับที่มันให้มานะครับอันนี้ก็เป็นดีหน่อยนะก็คือเริ่มตัวคูณที่สามนะครับผม โอเคสวยครับแตกมาสองหมื่นแล้วนะเรายังเหลืออีกไม้หนึ่งนะครับ ก็นะตามสเต็ป พี จี นะครับผมไม้สุดท้ายก็ว่าวไปเลยแล้วกันผมว่า ว่าวว่าเอ้าไม่ว่าวครับได้คิวครับให้ทองคำได้ไหมล่ะให้ทองคำแถวสาม ว้าย โอเคไม่เป็นไรครับวันนี้เรามา เก้าพัน กับเกม อาร์ พอนโร นะครับทุนแค่ เก้าพัน บาทแตกมา สองหมื่น นะครับตอนนี้ก็แค่นี้แหละนะครับก็ พอแล้ววันนี้เม่งขอลาแล้วสวัสดีครับ